วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เทศบาลบ้านผือขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลวันลอยกระทงณลานหน้าคูและสนามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือ สองถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงานชมช็อปชิลเลือกซื้อสินค้าราคาถูกมากมายทั้งของกินของใช้สินค้าเพื่ออุปโภคบริโภคสินค้าของฝากอิ่มอร่อยกับถนนอาหารลานพาแลงสนุกสนานไปกับสวนสนุกชุดใหญ่พิเศษสุดพิเศษสุดทุกค่ำคืนชมศิลปินดัง สอง พฤศจิกายนสนุกสนานไปกับคอนเสิร์ตอินดี้แห่งยุคน้ำแข็งทิพวรรณ
ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อเพราะว่ามาเธออีหลีเอาจังสิ
สี่ พฤศจิกายนพบกับคอนเสิร์ตศิลปินขวัญใจวัยรุ่นวงจุลโหนพบกับคอนเสิร์ตเอาใจสายเขียววงเก๋าซึม
เก็บส่งไม่อยู่
และ แปด พฤศจิกายนปิดท้ายงานด้วยคอนเสิร์ตลำซิ่งวาไรตี้คอนเสิร์ตเด้าฟ้าปีนโดยเออนุชาและนุ่นธิดาพรสายรัก
เมืองจังปางฟ้ากำไฟ ห่างสาร
อย่าลืมอย่าพลาด สองถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เที่ยวงานเทศกาลวันลอยกระทงณลานหน้าคูและสนามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือสนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้างและ Dreamlight Entertainment รับประกันคุณภาพ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง